เริ่มจากตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กลิ่นลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ จะได้ไข่แบบนี้นะคะ ไม่มีน้ำเหนียวๆยืดๆนะคะ จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เติมนมลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะเรามาเตรียมขนมปังกันนะคะ ที่เห็นนี้ครูใช้แบบแผ่นหนา จะใช้แบบแผ่นบางก็ได้นะคะ ตามชอบเลย อันนี้ครูก็จะตัดขอบออกนะคะ แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ หรือว่าจะใช้ทั้งแผ่นเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะแบ่งออกเป็นชิ้นๆค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วแต่จะแบ่งนะคะ สามส่วนหรือสี่ส่วนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกได้เลย เรามาทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ เมื่อตัดได้หมดแล้วนะคะ เราก็จะไปทอดขนมกันค่ะ ใส่เนยลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ทำการเปิดไฟอ่อนได้เลยนะคะ เกลี่ยเนยให้ทั่วพื้นผิวของกระทะนะคะ สังเกตด้านขวาของครูนะคะ จะเป็นไข่ค่ะ ครูเปลี่ยนจากน้ำไข่เมื่อสักครู่นี้ลงใส่กล่องนะคะ เพื่อที่จะได้ชุบขนมปังได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องรอจนเนยละลายนะคะ นำขนมปังลงไปชุบไข่ได้เลยให้ทั่วทั้งทุกด้านนะคะ พอเนยละลายหมดแล้วนะคะ กระทะเริ่มร้อนนะคะ เอามืออังก่อน ร้อนเสร็จแล้วนำขนมปังค่ะ ขึ้นทอดได้เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ทอดไปสักระยะหนึ่งแล้วก็นำมาพลิกดูนะคะว่าได้สีที่เราต้องการหรือยังนะคะ ถ้าได้สีแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกด้านค่ะ อันนี้นะคะรวมถึงด้านข้างๆด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องทำทุกด้านนะคะ ยกเว้นแค่หัวท้ายเท่านั้นเองค่ะ ที่ไม่ต้องพลิกนะคะ ทำการทอดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใจร้อน อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ เมื่อได้สีที่ต้องการครบทุกด้านแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ